ว้ายตาเอ๋เด็กๆเด็กๆคะตอนนี้คุณครูหน่อยกำลังทำอะไรคะ อ่า กำลังส่องกระจกดูตัวเองใช่ไหมคะ คุณครูหน่อยส่องกระจกแล้วก็จะเห็นตัวเองแล้วมาส่องดูว่าวันนี้คุณครูหน่อยแต่งตัวเป็นยังไงบ้าง เวลาเราส่องเราก็มองเห็นตัวเอง เหมือนที่เด็กๆเคยส่องใช่ไหมคะเวลาที่เด็กๆส่องกระจกเด็กๆก็จะมองเห็นตัวเองค่ะเอาละค่ะเด็กๆเดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักความมหัศจรรย์ของกระจกกันค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆคุณครูจะพาเด็กๆไปทำการทดลองเกี่ยวกับกระจกพิศวงกันค่ะ ในการทดลองกระจกพิศวงนะคะก็จะมีอุปกรณ์ มีกระดาษขาว สองมีสีเทียนค่ะ สามมีกระจกสองบาน แล้วก็สี่มีตุ๊กตาตัวเล็กนะคะตุ๊กตาอะไรก็ได้นะคะ อ่ามาดูขั้นตอนการทดลองค่ะ ขั้นตอนการทดลองก็จะมีภาพอ่ามีภาพอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีกระจกหนึ่งบานแล้วก็จะมีกระจกสองบานค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ว่า กระจกพิศวงจะเป็นยังไงเริ่มจากกระจกหนึ่งบานนะคะคุณครูจะนำกระจกมาหนึ่งบานและตุ๊กตาสัตว์มาหนึ่งตัวนะคะแล้วก็จะนำมาวางไว้ เด็กๆสังเกตสิคะเด็กๆเห็นอะไรในกระจก เด็กๆจะเห็นภาพตุ๊กตาสัตว์ใช่ไหมคะตุ๊กตาสัตว์กี่ตัวคะหนึ่งตัวเท่านั้นใช่ไหมคะและเราก็จะมองเห็นภาพในกระจก เป็นเสมือนภาพจริงเลยนะคะเด็กๆอ่าต่อไปค่ะคุณครูจะนำกระจก สองบานมาดูสิว่าจะเกิดอะไรขึ้น นำกระจกสองบานมานะคะ แล้วคุณครูก็จะมาตั้ง เด็กๆจะมองเห็น ตุ๊กตากี่ตัวคะ กี่ตัวคะไหนลองนับสิคะ หนึ่ง สอง สามอ่ามีตั้งสามตัวเนี่ยค่ะ อ่าต่อไปลองสังเกตดูดีๆนะ ก่อนที่คุณครูจะถามคุณครูจะ ให้เด็กๆลองทายดูสิคะว่าลองคาดคะเนสิคะ ถ้าคุณครู ขยับ กระจกขยับเข้าไปทำเป็นมุมแคบเข้าไปเด็กๆจะเห็นตุ๊กตาเพิ่มขึ้นหรือจะไม่เห็นตุ๊กตาเลย หรือจะน้อยลงอ่าเด็กๆคิดว่า เพิ่มขึ้นหรือน้อยลงคะ ว้าวมีคนบอกว่า เพิ่มขึ้น แล้วก็ลดลงใช่ไหมคะ อ้าวน้องน้องบีบอกว่า เพิ่มขึ้น อ่ามีตุ๊กตาเพิ่มขึ้น น้องแกน น้องแกนบอกว่า น้อยลงเหรอคะน้อยลงเหรออ่า น้อย อ่ามีตุ๊กตาน้อย น้อยลง อ่ามีตุ๊กตาน้อยลง น้องแม่ น้องแม่บอกว่า มีเท่าเดิม มีเท่าเดิม อ่ามีเท่าเดิม ค่ะ เรามาดูค่ะ ว่า จะเป็นตามที่เด็กๆคิดหรือเปล่า อ่ามาดูกันค่ะ ลองดูนะคะถ้าคุณครูขยับ กระจกเข้ามา อ่า เด็กๆจะเห็น ตุ๊กตาเป็นยังไงคะ ตัวสัตว์เป็นยังไงคะ อ๋อ มีกี่ตัวคะ อ่าไหนลองนับสิคะกี่ตัว หนึ่ง สอง สามสี่ห้าอ้าวแสดงว่าตุ๊กตาหรือตัวสัตว์ทำไมคะ เพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะเอาละค่ะและถ้าคุณครูขยับเข้าไปอีก เด็กๆจะมองเห็นตุ๊กตาหรือว่าตัวสัตว์เป็นยังไงคะลองดูนะคะ ดูตามค่ะ อ่า อ่า มีตุ๊กตาเป็นยังไงคะเด็กๆ เป็นยังไงคะเด็กๆถ้าขยับเข้ามาอีกเด็กๆจะเห็นตุ๊กตาทำไมขึ้นคะ เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะมีมากขึ้นเมื่อกี้เห็นห้าใช่ไหมคะ เห็นเพิ่มเป็นอีกกี่ตัวลูก นับสิคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดโอ้โหมีตั้งเจ็ดตัวเลยแสดงว่าตุ๊กตาตัวสัตว์เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ จากการคาดคะเนที่เด็กๆได้คาดคะเนไว้ว่า ตุ๊กตา จะมีจำนวน เพิ่มขึ้นน้อยลงหรือมีเท่าเดิม เป็นยังไงคะผลการทดลองออกมา มีจำนวน เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะอ่ามีใครถูกต้องบ้างเอ่ยเก่งมากเลย เอาละค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูความมหัศจรรย์ของกระจกอีกหนึ่งอย่างค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะคุณครูมีอะไร คุณครูมีผีเสื้อใช่ไหมคะ ผีเสื้อมันเป็นยังไงมีแค่ครึ่งตัวใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปตามหาอีกครึ่งตัวกันค่ะเรามาดูเลยนะคะ อ่าคุณครูจะเอามาวางไว้ตรงนี้ นี่เป็นยังไงคะเด็กๆเจออีกครึ่งตัวหรือยังคะเจอครึ่งตัวแล้วใช่ไหมถ้าคุณครูขยับกระจกออกไป ปึ๊บเป็นยังไงคะผีเสื้อก็มี ครึ่งตัวใช่ไหมคะถ้าขยับเข้ามาใกล้ๆผีเสื้อเป็นยังไงคะอ้าวมีเต็มตัวเลยค่ะ เป็นยังไงคะ กระจกมหัศจรรย์จริงๆค่ะ จากการทดลองกระจกพิศวงนะคะเด็กๆที่คุณครูได้ทดลองให้เด็กๆดูเกิดขึ้นได้อย่างไรคะเด็กๆมองเห็นภาพได้อย่างไร อยากรู้ไหมคะใครอยากรู้ยกมือขึ้นค่ะอ่า เกิดขึ้นได้ก็เพราะว่าเกิดจากการสะท้อน ของแสง ที่ตกกระทบเท่ากับมุมของกระจกเงา ทำให้มีภาพขนาดเท่าเดิมและรูปร่างเหมือนเดิมค่ะอ่านะคะเด็กๆยังไม่จบค่ะยังมีอีกค่ะเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันอีกค่ะเด็กๆเรามาดูกันนะคะถ้าคุณครูวางกระจกหนึ่งบานในลักษณะแบบนี้แล้วนำตุ๊กตาหรือว่าสัตว์ มาวางไว้ข้างหน้าเด็กๆจะสังเกตเห็นตุ๊กตาหรือภาพสัตว์เป็นอย่างไรคะ ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สองหรือภาพที่สามคะภาพที่ สองถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะถ้าคุณครูกางกระจกออกในลักษณะแบบนี้แล้วนำตุ๊กตาไปวางไว้ตรงกลางเด็กๆจะเห็นภาพ เห็นตุ๊กตาม้าหรือว่าตุ๊กตาอย่างอื่นมีกี่ภาพคะ อ่าภาพที่หนึ่งภาพที่สองหรือภาพที่สามคะ ภาพที่ สามถูกต้องค่ะเก่งมากค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะคุณครูหน่อยขอลาไปก่อนค่ะ